สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ซึ่งเราก็กลับมาเจอกันทุกวันนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดและสำหรับโปรแกรมมันๆประจำวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 ซึ่งผมก็มีเกมเพลย์ออฟนัดชิงตั๋วใบสุดท้ายในการเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมาฝากกันหนึ่งคู่ครับ เกมต่อมาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นเกมโปรตุเกสครับนัดชิงชนะเลิศและอีก 2 คู่ครับก็จะเป็นเกมในนัดส่งท้ายในศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีและลีกาสเปนมาฝากกัน และก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนั้น ผมก็ขอไปสรุปผลงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับสำหรับผลงานกับแนวทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเข้าเป้ามาตามเกมหลายคู่อยู่พอสมควรนะครับ แม้ว่าในคู่ของเรอัลโซเซดาดและคู่ของทางด้านเลเวอร์คูเซนจะไม่มาตามเป้าก็ตาม แต่ในเกม FA ครับนัดชิงชนะเลิศครับกับแนวทางของเรานั้นที่ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป พวกเขาก็ทำได้สำเร็จครับ ด้วยการที่ก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาก็น่าจะถือเป็นค่ำคืนที่พิเศษสำหรับสาวกปีศาจแดงอีกหนึ่งคืนนะครับเพราะแม้ว่าผลงานของทีมในฤดูกาลนี้อาจจะทำได้ไม่ค่อยดี แต่พวกเขาก็ยังสามารถมีถ้วยแชมป์มาฝากแฟนๆในฤดูกาลนี้ได้ และกับแนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปครับ เกมคู่ต่อมาครับยูเวนตุสก็โชว์ฟอร์มโหดเปิดรังเอาชนะทางด้านมอนซาไปได้ด้วยสกอร์2-0 ที่แม้ว่าราคาที่ผมให้ในเกมคู่นี้ไปอาจจะสูงถึงราคา1ลูกครึ่ง แต่ทัพม้าลายยูเวนตุสก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ และก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็เข้าเป้าไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ เกมคู่ต่อมาครับก็เป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดนี้พวกเขาก็เฉือนเอาชนะทางด้านโอลิมปิกลียงไปได้สำเร็จด้วยสกอร์2-1 ก็จึงทำให้ในฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จ และพวกเขาก็ยังทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบใสๆอีกหนึ่งคู่ครับ และคู่สุดท้ายครับในเกมนัดนี้ทางฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เปิดรังเจ๊ากับทางด้านเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์0-0 ซึ่งกับแนวทางของผมเองครับก็ให้อยู่ทางฝั่งเรอัลเบติสลองไปที่ราคา1ลูกครึ่งและด้วยสกอร์ที่เกิดขึ้นก็จึงทำให้แนวทางของเราครับก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับและสำหรับท่านใดนะครับต้องการอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนลงสนาม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ Line ID @s74 ตัว หรือก็ยังสามารถสแกน QR Code และลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับและกับเกมทั้ง 4 คู่มันๆที่ก็ได้มีมาฝากกันนะครับเกมคู่แรกครับลีดส์ ยูไนเต็ดจะพบกับทางด้านเซาแธมป์ตันเกมคู่ที่ 2 ปอร์โตจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนเกมคู่ที่ 3 เวโรนาจะพบกับอินเตอร์มิลานและเกมคู่สุดท้ายครับเซบีย่าจะพบกับบาร์เซโลนาและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับเกมคู่แรกของเรานะครับเราก็จะมีอยู่กันที่ศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายในการเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกโดยในเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมที่ยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องดวลกับทางด้านทีมนักบุญอย่างเซาแธมป์ตันและกับราคาไมก้าที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันในเรทราคาแรกครับและถ้าเราจะมาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบไปนะครับทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดพวกเขาก็จบในอันดับที่ 3 ของตารางครับโดยที่ทั้งฤดูกาลก็เก็บไปได้ถึง 90 คะแนนและแม้ว่าพวกเขาจะยิงไปได้เพียงแค่ 81 ประตูครับแต่ฟอร์มในแผงแนวรับของพวกเขานั้นก็ยังเป็นจุดแข็งของทีมเพราะในทั้งฤดูกาลพวกเขาก็ยังเสียไปเพียงแค่ 43 ประตูจาก 46 เกมเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของเซาแธมป์ตันครับในฤดูกาลนี้พวกเขาก็จบในอันดับที่ 4 ของตาราง โดยจากผลงาน 46 เกมก็เก็บไปได้ถึง 87 คะแนน ส่วนผลงานประตูรวมครับ พวกเขาก็ยังยิงไปได้ถึง 87 ประตู และก็ยังเสียไปถึง 63 ประตูเลยทีเดียวครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในช่วง 5 เกมหลังครับ ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นทางฝั่งของเซาแธมป์ตันที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับ เพราะว่าในช่วง 2 เกมหลังสุดที่เจอกันเซาแธมป์ตันก็ยังเอาชนะไปได้ทั้ง 2 เกมเลยครับ โดยที่ผลงานที่เหลืออีก 3 เกมนะครับก็ยังเป็นการเสมอไปถึง 2 เกม และลีดส์ยูไนเต็ดก็เก็บชัยชนะมาได้อีก 1 เกมครับ และกับผลงานในการเจอกันเกมนัดล่าสุดครับเซาแธมป์ตันก็บุกไปเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์2-1ครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ โดยในผลงานที่เหลือก็มีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกม และกับผลงานในช่วง 2 เกมหลังครับลีดส์ยูไนเต็ดก็ยังมีเกมที่บุกไปเสมอให้กับทางด้านนอริชมาได้ในเกมเพย์ออฟรอบ 4 ในเกมนัดแรก ส่วนกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็กลับมาแก้ตัวด้วยการเปิดรังถล่มนอริชซิตี้ในเกมเลกที่ 2 ไปได้สำเร็จด้วยสกอร์4-0ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งเซาแธมป์ตันเองนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาก็จะยังแพ้มาถึง 2 เกม แต่ทว่ากับผลงานใน 3 เกมหลังสุดครับเซาแธมป์ตันก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกม จากลีดส์ยูไนเต็ดและทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ ส่วนอีก 1 เกมก็ยังเป็นเกมในนัดเยือนครับที่พวกเขาก็ต้องออกไปเยือนทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในรอบ 4 เลกแรก และผลสกอร์ที่ออกมานะครับทั้ง 2 ทีมก็จบลงด้วยการเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0ครับ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับ ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดพวกเขาก็จะไม่มีชื่อของทางด้านแพทริกแบมฟอร์ดและปาสกาลสตาลสองตัวผู้เล่นกำลังหลักที่ยังคงมีการบาดเจ็บในตอนนี้ครับ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ครับ ทางด้านกุนซืออย่างทางด้านดานิเอลฟาเก้ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบแผนเก่ง 4-2-3-1 ครับ โดยตัวหลักๆที่เหลืออยู่ในเกมนัดนี้ก็น่าจะลงสนามกันอย่างครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปีกตัวรุกซ้ายขวาอย่างทางด้านวิลเฟรดยอนโตกับไซเซนซิโอซัมเมอร์วิลโดยที่ในเกมนัดนี้ครับกองกลางตัวปั้นเกมก็จะเป็นหน้าที่ของจอร์จินิโอลูเซอร์ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับก็จะออกสตาร์ทโดยโยเอลปิโรศูนย์หน้าตัวหลักของทีมในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านฟากฝั่งของเซาแธมป์ตันเองในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะไม่มีรายชื่อของกาวินบาซูนูฮวนลาลิออสและสจวตอาร์มสตรองที่ทั้ง 3 รายก็ยังมีอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับโดยที่ในเกมนี้กุนซืออย่างรัสเซลมาตินก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 แดนกลางก็จะวางทางด้านวิลเลียมสมอลบอลโจอาริโบและก็จะมีฟินดาวเป็นตำแหน่งในตัวคุมเกมส่วนใน3ภาษาในแดนบนนั้นพวกเขาก็ยังใช้งานทางด้านเดวิดบรูคไรอันเฟเซอร์และอดัมอาร์มสตรองครับและสำหรับเรทราคาไม่กั้นในเกมคู่นี้นะครับเรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับแต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาซึ่งก็ให้เป็นทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับและกับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ครับซึ่งถ้าเราอยู่ทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดเราก็จะได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่สูงอยู่ที่ราคา 2.06 ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของเซาแธมป์ตันในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.84 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสก็มีการปรับตัวไปใน 2 ทิศทางครับโดยในทิศทางแรกก็ได้มีการเอียงไปทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดแต่กับอีกหนึ่งทิศทางครับกระแสก็ได้ปรับตัวไปในทิศทางของราคาเสมอกันครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับแม้ว่าทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดเองพวกเขาจะจบในอันดับที่ดีกว่าแต่ถ้าเรามามองจากผลงานภาพรวมกับราคาที่เปิดออกมาแล้วผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเซาแธมป์ตันครับพวกเขาก็ยังคงเหนือกว่านะครับและแม้ว่ากับเรทราคาที่มีการปรับไหลขึ้นมาในตอนนี้มันก็น่าจะมาจากกระแสในต่างประเทศครับที่ก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดอยู่บ้างแต่กับด้วยผลงานที่ออกมาตอนนี้และกับผลงานในการเจอกันที่ดีกว่าผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเซาแธมป์ตันในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะเบียดเอาชนะทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดไปได้และกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ครับผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-1ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เซาแธมป์ตันกระสันชัยครับ เกมในคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นเกมโปรตุเกสครับรอบชิงชนะเลิศโดยก็จะเป็นการพบกันของปอร์โต้ทีมอันดับที่ 3 ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศนี้ครับพวกเขาก็จะต้องโคจรมาเจอกับทีมแชมป์ลีกอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนและกับราคาไม้กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับก็อยู่ที่ราคาเสมอกันครับโดยถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของเกมคู่นี้นะครับก็ต้องบอกก่อนไว้เลยครับว่าผลงานในช่วงหลังๆนั้น ก็จะดูเป็นฝั่งของปอร์โต้ครับที่มีสถิติที่คมกว่าชัดเจน ซึ่งก็ดูได้จากผลงานใน 5 เกมหลังที่เจอกันนะครับปอร์โต้ก็ยังสามารถเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้ถึง 3 เกม โดยที่ก็ยังมีเสมอกันไป 1 เกม และสปอร์ติ้งลิสบอนก็เอาชนะไปได้อีก 1 เกมครับ ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดปอร์โต้ก็ยังเปิดรังเสมอให้กับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนมาด้วยสกอร์2-2 ครับทางที่ในช่วงครึ่งแรกในเกมนัดนั้นปอร์โต้ก็เป็นฝ่ายออกนำไปได้ก่อนถึง 2 ประตูครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งปอร์โต้ในตอนนี้ครับ 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ โดยสถิติที่ออกมาครับ พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ 4 เกม แล้วก็เสมอในเกมที่เจอกับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดครับ ส่วนผลงานในช่วง 2 เกมหลังครับ ปอร์โต้ก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านบาวิสตามาได้ด้วยสกอร์2-1 และก็ปิดท้ายด้วยการบุกไปเอาชนะสปอร์ติ้งบาก้ามาได้อีกด้วยสกอร์1-0 ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ โดยผลงานที่ออกมาของพวกเขาในตอนนี้ พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาเช่นกันครับ ซึ่งสถิติที่ออกมานั้นก็เก็บชัยชนะไปได้ 4 เกม แล้วก็เสมอไปอีก 1 เกม และกับผลงานใน 2 เกมหลังนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะเอสโตริลมาได้ด้วยสกอร์1-0 และก็ปิดท้ายด้วยการเปิดรังเอาชนะ GD ชาเวสมาถึงสกอร์3-0 ครับ ก็จึงทำให้ผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังสามารถเก็บ clean sheet ไปได้ถึง 4 เกมเลยครับ ซึ่งถ้าเราจะดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับ ในตอนนี้เรทราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำนั้น ถ้าเราทางฝั่งปอร์โต้ครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.85 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของ สปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้ครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 2.02 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับและแม้ว่ากับผลงานที่ออกมาของทั้งสองทีมนะครับพวกเขาอาจจะมีผลงานที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันอย่างมากแต่ถ้าดูจากผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆแล้วนะครับผมก็ยังคงมองว่าผลงานของทางฝั่งปอร์โต้นั้นพวกเขาก็ยังมีผลงานที่ยังข่มกว่าอย่างชัดเจนครับและด้วยกับเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเกมนั้นนี้ครับก็ยังเป็นทางฝั่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนที่พวกเขายังต้องเป็นฝ่ายออกมาต่ออีกดังนั้นสำหรับเกมในคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนานครับผมก็ขออิงอยู่ทางฝั่งปอร์โต้นะครับโดยก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะเอาชนะ สปอร์ติ้ง ลิสบอนไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ปอร์โต้โชว์ชัยได้ครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ 3 นะครับ กับศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดส่งท้ายฤดูกาลโดยในเกมนัดนี้ครับ เจ้าถิ่นเวโรนาพวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของแชมป์สกูเตโตอย่างทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ซึ่งกับราคาไม้กั้นที่เปิดมาครับก็อยู่ที่ราคา 1 ลูกครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเกมที่เปิดมาราคา 1 ลูกนะครับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนากับเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองที่ราคา 1 ลูกในทุกรายการ พวกเขาเองครับก็ยังสามารถทำกำไรให้นักทุนไปได้เพียงแค่ 33% เท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับจากสถานการณ์ที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นต่อที่ราคา 1 ลูกในทุกรายการ พวกเขาเองก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้อยู่ที่ 39%ครับ แต่กลับสถิติผลงานที่น่าสนใจในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลัง มันก็ยังเป็นเกมที่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเวโรนาถูกมองว่าเป็นรองที่ราคา 1 ลูก ในเกมที่นับเฉพาะในศึกกัลโช่เซเรียอาครับเพราะจากสถิติที่ออกมาทางฝั่งของเจ้าถิ่นเวโรนาพวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง 100%เต็มเลยครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาเวโรนาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 เกมด้วยกันครับ โดยในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่แพ้ไปในเกมนัดเยือนให้กับลาซิโอไป1เกม และก็เปิดรังแพ้กับทางด้านโตริโนไปอีก1เกมครับ และกับผลงานในเกมนัดสุดท้ายนะครับเวโรนาก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะบ๊วยของตารางอย่างซาแลนิตาน่าไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ หลังจากที่พวกเขาก็ยังมีผลงานที่ทำได้ดีมาตลอดแทบทั้งฤดูกาล แต่กลับในผลงานในช่วง 10 เกมหลังครับ ผลงานของพวกเขาก็มีแผ่วเห็น เพราะจากผลงานนั้นก็ยังมีสะดุดแพ้และเสมอมาถึง 5 เกม แต่กับผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกม เสมอ 1 และก็แพ้ไปอีก 1 เกมครับ และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดครับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ยังเปิดรังไล่ตามตีเสมอให้กับทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอไปด้วยสกอร์1-1 เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาในเกมนัดนี้ครับ พวกเขาก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งาน ตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอย่างทางด้านฮวนมานูเอลครูสส่วนตัวผู้เล่นอีก2รายที่จะลงสนามไม่ได้ในเกมนัดนี้ก็จะเป็นอองเดดูด้าและทางด้านโตมาอองรีครับ ซึ่งจากรายงานที่ได้มาทั้ง2รายก็ยังคงติดโทษแบนอยู่ในตอนนี้ครับ โดยในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านมาโกบาโรนีก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่แผงมิดฟิลด์ตัวรุกในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็ใช้งานทางด้านเทียนี่นอสลินโทมัสซูลอฟส์และดาโกลาโซวิชที่จะคอยเป็นสามประสานตัวปั้นเกมสนับสนุนศูนย์หน้าในเกมนัดนี้อย่างเฟเดริโกโบนาซอลีที่จะได้ทำหน้าที่ลงสนามเป็น 11 ตัวจริงคอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับจากรายงานที่ได้มาพวกเขาก็ไม่มีตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยในเกมนัดนี้ครับก็คาดว่าซิโมเน่อิซากิก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-5-2 ถ้าดูจาก line-up ที่ออกมานะครับพวกเขาก็น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นในเกมนัดนี้อยู่บ้างนะครับโดยในการจัดทัพครับในเกมนัดนี้คู่ศูนย์หน้าที่จะได้ลงสนามคู่กันก็จะเป็นทางด้านเลาตาโรมาติเนสที่จะได้ยืนคู่กับมาโกอานาโตวิชโดยที่3ประสานในแดนกลางก็จะเป็นดาวิเดฟาเตซี่นิโคโลบาเลล่าและคริสเตียนอัสซายีโดยที่ก็จะมี2วิงแบ็กซ้ายขวาอย่างดันเซลดูมฟรีและคาร์ลอสออกุสโตครับและสำหรับราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเกมนี้ครับ rate ราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคา1ลูกโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ซึ่งถ้าเราจะอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาอัตราในการจ่ายราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.99 ครับแต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานใน rate ราคานี้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.92 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานในตอนนี้มากกว่าครับซึ่งก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผลงานของแชมป์สกูเตโตในฤดูกาลนี้จะแข็งแกร่งเอามากๆแต่ด้วยความที่ในเกมนี้ครับเป็นเกมนัดส่งท้ายที่ก็ไม่เล่นในรังของตัวเองอีกและในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะ rotation ส่งตัวผู้เล่นสำรองลงสนามเกือบยกชุดแม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับผลงานของทางฝั่งเวโรนาพวกเขาอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นก็ตามแต่ด้วยที่ในเกมนัดนี้ครับก็ยังเป็นเกมนัดสุดท้ายที่พวกเขาก็จะได้เล่นในรังต่อหน้าแฟนบอลและในมุมมองส่วนตัวของผมเองผมก็ยังคงมองว่าด้วยกับ rate ราคาที่ทางอินเตอร์มิลานออกมาเป็นต่อถึงราคา1ลูกแบบนี้ทางที่ดีก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาก็น่าจะดีกว่าครับเพราะยังไงด้วยการที่เป็นเกมสุดท้ายกับการที่พวกเขาก็ได้เล่นในรังต่อหน้าแฟนบอลพวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้คารังให้กับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานในชุด rotation แบบนี้ได้อย่างแน่นอนครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เวโรนาเปิดรังซ่าส่งท้ายครับ และก็มาถึงเกมคู่ที่ 4 ครับ กับศึกลิกาสเปน โดยในเกมนัดนี้ครับเซบีย่าก็จะเปิดรังพบกับทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและกับราคาไมกันที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นในช่วง 5 เกมที่ผ่านมานะครับผลงานของเซบีย่าก็ถือว่าเกือบจะทำมาได้ดีแล้วนะครับแต่ทว่ากับผลงานในช่วง 3 เกมหลังสุดนั้น พวกเขาก็ยังสะดุดแพ้ไปทั้งหมด 3 เกมนะครับโดยก็จะมีเกมที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านเบียริวมาด้วยสกอร์3-2 เกมต่อมาก็เปิดรังแพ้กับทางด้านกาดิสไปด้วยสกอร์0-1 และกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านแอตติบิลเบามาด้วยสกอร์0-2 แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับในการเฝ้ารังแล้ว ผลงานของพวกเขาจาก 5 เกมที่ผ่านมาเซบีย่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกมเลยครับ ส่วนในผลงานที่เหลือของพวกเขานั้นครับ พวกเขาก็ยังคงแพ้ไปอีก 2 เกม ก็จึงทำให้ผลงานในการทำเงินเฉพาะกับเกมในรังในช่วง 5 เกมหลังครับ เจ้าถิ่นก็ยังสามารถทำกำไรไปได้ 3 เกม แล้วก็เจ๊งราคาไปอีก 2 เกมด้วยกันครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ครับ ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมา เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมครับ โดยที่ผลงานอีกหนึ่งเกมที่เหลือครับ ก็จะเป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านคิโรนามาด้วยสกอร์ 4-2 แต่ทว่าถ้าเราจะมาเจาะดูกับเฉพาะผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งบาร์เซโลนาในตอนนี้ครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าผลงานในเกมนัดเยือนของพวกเขาในช่วงนี้ก็ยังเป็นจุดอ่อนของทีม เพราะจาก 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมครับ แต่กับผลงานในการทำเงินนั้นครับ พวกเขาก็กลับทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ 2 เกม จากผลงานใน 5 เกมหลังสุดเท่านั้นครับ และถ้าเราจะมาดูจาก line-up ของทั้ง2ทีมนะครับ ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเซบีย่าในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 7 รายได้แก่ เนมันยากูเดล เจซุส นาวาส ชิบิลโช โอลิเวอร์ ตอเลส ซูโซ อิลิก ลาเมล่า และอิซัก โรเมโลครับ โดยที่ในการจัดทัพในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างทางด้าน กีเก้ ซานเชส ฟอเรส ก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 5-3-2 ครับ โดยตัวผู้เล่นตัวหลักที่จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้ก็ยังคงมีทางด้านเซอร์คิโอ รามอส ลูคัส โอคัมโปส บูบาการี ซูมาเล่ โดดี้ ลูกิบาคิโอ และก็ยูซุฟ เอเนซิลีครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในเกมนัดนี้ จากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็ยังเหลือตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกัน 3 รายครับ ซึ่งก็จะยังคงเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอเล็กซ์ บาเด แฟรงกี้ เดยอง หรือทางด้านกาบี้ โดยที่ในเกมนี้ครับซาบี้ เฮอร์นันเดส ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ตัวหลักๆในเกมนัดนี้ที่จะได้ลงสนามก็จะมีทางด้าน มาร์ค อันเด แตเซเกน เจากาเซโล ชูสกุนเด เปดี้ครับ อันเดรส คริสเตนเซน อินคาย กูโดกัน เจาเฟลิก ลามีน ยามาล และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ และสำหรับเรทราคาไมกันที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับ เรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ครับ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนากับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.86 ครับ แต่ถ้าเราจะอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเซบีย่าในเกมนัดนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 2.05 ครับและกับกระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนามากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับแม้ว่ากับกระแสในเกมคู่นี้นะครับอาจจะมีการเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนอยู่ก็จริง แต่ถ้าเราจะมองจากปัจจัยและแรงจูงใจในเกมนัดนี้ครับผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นเซบีย่านั้น พวกเขาก็น่าจะมีแรงจูงใจกับเกมในนัดนี้มากกว่า เพราะอย่างน้อยๆครับกับการที่พวกเขาก็ยังได้เล่นในรังของตัวเองเป็นเกมนัดส่งท้าย ก็จึงทำให้พวกเขาเองก็ไม่น่าจะแพ้คารังให้กับทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในเกมนัดนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูเซบีย่าพาคว้าชัยได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ครับ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกครับลีดส์ ยูไนเต็ดพบกับทางด้านเซาแธมป์ตันซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเซาแธมป์ตันครับ โดยก็ให้ลองไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 2 ครับ ปอร์โต้จะพบกับทางด้านสปอร์ติ้ง ลิสบอน ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ครับ ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งของปอร์โต้ โดยก็ให้รองไปที่ราคาปอปาตากลมครับ เกมคู่ที่ 3 เวโรนาจะเปิดรังพบกับทางด้านอินเตอร์มิลาน ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเวโรนาครับ โดยก็ให้รองไปที่ราคา 1 ลูก เกมคู่สุดท้ายครับ เซบีย่าก็จะเปิดรังพบกับทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเซบีย่า โดยก็ให้รองไปที่ราคาครึ่งลูกครับ และก่อนที่จะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากจะให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ